That Ajardo's student is hiding out at an orphanage named Ayod. I'm sure he keeps it over there, huh? So you get there right away, and I'll wait for you at Yetyoy Stadium, okay?
Okay, okay, Stefan. Bye.
Ah, lovely, my dear. Very, very nice. Thank you.
ลูกว่าลูกแวงออกไปก่อนลูก ไป
Hey, Yetyoy, what are you doing, man? Come on. I was just having a nice massage. Bring the girls back.
เซฟาน ก็มึงสั่งลูกกูให้กูมาหามึงเนี่ย กูก็มาแล้วไง แล้วกูก็จะมาเอาของที่มึงต้องการเนี่ย ไปเซ่นไหว้หยดย้อยลูกรักของกูอะ
Oh, yeah, really, huh? You think you're gonna take my fucking money, huh? Who the hell do you think you are, man? This is Stefan. I'm not some fucking kid on the street, you know? I'm fucking Stefan. Nobody fucks with me, understand? And if you're a traitor to me the same way your son was, I'll kill you the same fucking way I killed your fucking son.
ปลากูก็ปล่อยแล้ว เต่ากูก็ปล่อยแล้ว เมียกูยังปล่อย เฮ้ย อุตส่าห์ทำตัวเป็นพระแล้วนะ กูต้องทำบุญอีกเก้าวัดหรือไงวะ หรือว่ายิงคนเฮียไม่บาป เออ บาปไม่บาป บาปไม่บาป บาปไม่บาป
อาจารย์ดำ อาจารย์ดำ
อาจารย์ดำ
อยู่นี่เว้ย มาช่วยบอกไปเร็ว พวกมึงสามตัวหายหัวไปไหนกันมาวะ ฮะ เหี้ย ควาย ดูงี้กูสักควายมึงตั้งแต่แรกก็ดีแล้วเหรอ แล้วเป็นไงอะ ไปกันตั้งสามตัว สู้ลิงตัวเดียวก็ไม่ได้ ปล่อยให้แม่งขนของมาจนหมด ดีนะ ที่มันยังไม่รู้ ว่าถ้าแดกเนื้ออาจารย์ได้แม่งจะเก่งชิบหาย พวกมึงไม่มีทางสู้มันหรอก แล้วจำใส่กะโหลกหนาหนาของพวกมึงเอาไว้ด้วย ถ้าใครแดกเนื้ออาจารย์ได้ แม่งจะเก่งชิบหายเลย เหมือนกูกู ที่กูมีฤทธิ์อยู่ทุกวันเนี่ย ก็เพราะแดกเนื้ออาจารย์ตัวเองมาเหมือนกัน เฮ้ย เฮ้ยนี่อาจารย์เลยเหรอเฮ้ยเฮ้ย
พายุฝนที่โหมกระหน่ำ ไม่อาจจะดับใจที่ร้อนรุ่ม หากใจเอ็งร้อนรุ่มละก็ เอ็งจงฝ่าพายุไปเถอะ
พอเพียง พอเพื่อเลี้ยงครอบครัวได้ ไม่เหิมเกินไป ต้องใส่ใจให้ทำจริง น้ำทิพย์จากน้ำพระทัย พอหลวงให้ไว้ อย่าได้หยุดนิ่ง ให้เรารัก กันจริง อย่าทอดทิ้งประเทศไทย
เฮ้ย รถใครวะ
ฝรั่งเว้ย ทัวร์ลงแล้วเว้ยพวกเรา
เออโอ้ยใหญ่ฝรั่ง
เอ้ย Hello welcome to Thailand welcome to Thailand I love you ฝรั่ง I love you ฝรั่ง You my friend very much yeah
มาก
สวัสดีครับ มาพบใครครับ
อายอดอยู่ไหน
อ๋อมาหายอด ยอดไม่อยู่ครับ
กูจะมาเอาของคืน
Uh, he's not here. You have to wait.
เดี๋ยวรอรอยอดแป๊บนะครับรอยอดแป๊บนะพี่นะยัง เฮ้ยยัง
เอาไง
งั้นลุยเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวดิ เฮ้ย เฮ้ยยัง
ตึง มีเรื่องกับฝรั่งแล้ว
เฮ้ย เร็วอ่ะ
ผู้หวันพาเด็กหนีไปก่อน หยุดนะ
เฮ้ยเฮ้ยหยุดนะมึงจะทำลายของกูทำไมน่ะ ครูบาอาจารย์ที่กูเคารพกราบไว้ นี่ประเทศไทยนะเว้ยเฮ้ย กูไม่ยอมความรุนแรงมาอย่าทำมาทำกูดิ เฮ้ย อย่าทำอะไรเด็ก ไม่รู้เรื่องไว้
กูทำไม มึงทำกูทำไม หนีไปหนีไปเลยหนีไป หนีไป ทุกคนถอยไป มึงบังคับว่ากูต้องทำ จะสอนให้มึงรู้จักว่ามวยไทยเนี่ยเป็นยังไง ถึงแม้ว่ากูนี่ไม่เคยเรียนแต่มันอยู่ในตัวกู โอ้ยไอ้เหี้ย กูจะมาทำตัวทำต่อยกูจะมีอะไรเนี่ย มึงจะมวยไว้